เอาแต่งเรียบๆพอ
แต่งเรียบๆไหนหมวกอะใส่ยัง
ซื้อหมวก ทำอยู่
มันต้องแปลงนี่
ราคา ห้าพันห้า
แปลงไหม
ไหน
ใส่ได้เลยปะ
เอารีวิวสองล้อ
ไหน มาแล้วปะ
วันที่ยี่สิบห้า
โอ้สุดจัด ได้ของใหม่แล้ว ดินพอดีอะไม่เปียกเลยอะ เอาลองกองแรงหน่อยลูกพี่ เฮ้ยเหมือนรถไม่มีแรงเลยอะ ดูเด้อ อันนี้เทให้ใครนี่
ตัง
โอ้โหย มันต่างเยอะแล้วฝรั่งนี่
ตรงนี้หากินกับเมียฝรั่ง
อืม มันสร้างอย่างใหญ่เนาะตรงนี้เนาะ เนี่ยไอ้ฝรั่งตรงเนี้ย ใหญ่สุดละมั้งที่มีฝรั่งมาเนี่ยแถวเนี้ย
มีนายไม่ขายได้เด้อ
สายเสะสายเสะ ฮะ
ลองล้อหน่อย รอมเฮียบ
อืม เอามาคนใดนี่
รับจ้างทั่วไปเลย คนรถตัวเองเป็นหลัก จะหาเกี่ยวข้าวอยู่น้องบัวก่อนเลยละ
อืม
เรา
มันมีนะปรังอะไรเยอะเนาะแถวนั้นเนาะ
ไม่รู้อ่ะ แกว่าได้แล้วได้แล้วเก้าร้อยอ่ะ
โอ้ยพอไปอยู่จ้ะ
ฮะ
พอไปอยู่
เกี่ยวแต่วันละยี่สิบไร่พอ
เออ
นอนเลย
วันที่มาอะไรก็พอแล้วอย่างเยอะ <laughs> จอดสบายสบาย
ดีกว่าไอ้นี่เนาะ
นั่นแหละ
เกี่ยวสามสี่สิบไร่ก็ได้เท่าอื่นยี่สิบไร่
อืม อู้สบายสบายเลย
รถรถไร่ยับ อยู่นี่ บอกไม่ตรงสักที่หรอก
เออไม่เคยได้เต็มแล้วเรื่องได้นะ อ๋อ
รถแต่งเลย
ฮะ รถแต่ง ปอดปอด
ต้นตรงนี้ตวัด
ฮะ
เอ๊ะท้องนะ
หน่วย
ต้นตรงนี้ตวัด
<laughs> เออวิศวกรเนาะ ไอ้ย่าลูกพี่อ๋อมาทางนี้เหมือนกันเนี่ยนึกว่าออกไปทางนู้น เดี๋ยวคริสจะได้สิบสองล้อแล้วนะครับรอดูเลยครับรอชมรถใหม่ <laughs> อ้าวลูกพี่ตกคลองนะ โอ้ถอดบังฝุ่นไปก็ยังไงนะครับนะข้างหลังนะ น่าจะขาดนะ ไอ้คันนี้นี่สมิธป่ะ คูมุสุนี่ป้องกี่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากด้วย ตักนี่แป๊บเดียวเต็มนะ เดี๋ยวเราไปงานทีนิดหนึ่งครับเดี๋ยวจะไปกระบวนชัยแล้วเดี๋ยวไปดูเขาแห่เทียนนิดหน่อยครับ นะ งานประจำประโคนชัย ปีก่อนๆนี่ได้ไปเปิดเครื่องเสียงบ้างนะครับทุกวันนี้นี่ ขี้เกียจนะครับ <laughs> โอ้ผู้ใดขับไม่โคเนาะ มองไม่เห็นเลย ไปครับเดี๋ยวเราตามเสี่ยคริสไปดูที่สีหน่อยนะ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนครับ โอ้ที่บ้านฝรั่งนะฮะ ก็ประมาณสองโลครับ ไปกลับก็ประมาณสี่โลนะ นะประมาณนี้ โอ้เต็มแล้วลูกพี่ ไปเลย โอ้ ชิวมากเลยออกตัว รถพี่มันแรง เนาะ เหมือนไม่หนักเลยคันนี้ โอ้ยถ้าเครื่องดับเนี่ยครับ ขึ้นตรงนี้นี่ เหมือนจะไหลลงทางเลยนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องพี่ตามดั้มซิ่งเนี่ย